กับสี่เก้า
ครับนี่แหละผมมักแถวนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากไปตัดเองก็จับได้อีกอยู่
อืม
ครับ
ก็มีสี่ศูนย์สี่สองจังสี่ก็ได้เนาะ
สี่ศูนย์
ครับแม่นแม่นแล้วแต่เพิ่นครับ
อ๋อ
ครับ งวดที่สามแล้วเด้อพี่น้อง
นี่ ครับนี่แหละผมว่าเขาอีก
เลขเชือกเส้นเส้นเส้นเดียวตั้งแต่เริ่มแรกเลยแมันบ่ครับ
ครับเป็นเดียว ให้เจ็ดงวดครับ
โอ้เพิ่นว่าสิให้เจ็ดงวด
นี่งวดที่สาม
ครับเอาไว้เจ็ดงวด ผมก็เป่าเทียนเป่าหยังไว้หมดล่ะ
อืมเข้ามาสองงวดแล้ว งวดนี้งวดที่สาม
ครับ
เอาพี่น้องแคปได้แคปไปเลย
มันออกจากผามากก็ออกไปได้ก็เอาไว้นั่นแหล้วเนาะ มันออกสี่ตัวคือเก่าผมก็งึดหลาย
ครับ มักตัวใดก็ไปจับเอาเองก็ได้เนาะ
ครับครับครับ
สี่เก้าสองศูนย์ส่วนอาจารย์จับให้เก้าสองศูนย์
ครับ ครับ
กับสี่เก้า
มีเท่านั้นนะครับนี่
แต่ว่าพิธีของอาจารย์ลำเฮ็ดก็เป็นแปลกๆเนาะผ่าพัน แต่ว่าเป็นจังไดคือมีตัวเลขออกมาได้
ผมก็เอาผ้าพันเอา
ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครับ
เอาผ้าพันเอาก็เอาใส่เอาเอามันออกจากผ้าเอา
อืมผมก็บ่ได้มาติดตามตอนเขาทำพิธีเนาะ
บ่บ่ได้มาตอนทำพิธีเนาะเราบ่ได้มาตอนอาจารย์ทำพิธีบ่ได้เดิน
ครับแม่นแม่นครับ
ตอนทำพิธีนี่ได้พัดกระดาษแม่นบ่ครับ
ทางมา
ครับผมก็พันผ้า
พัดแต่พัดพัดแต่ผ้าซื่อแม่นบ่
ครับ พันผ้าแล้วก็เอาไว้ก็เอาเชือกนี่ใส่เทิงๆผมก็
แล้วมันนี่
ทำพิธีครับ
ก็จะเป็นตัวเลข
ออกมาตัวใดผมก็เอาตัวนั้นเลย
เป็นตัวเลขขึ้นมาบ่ครับ
ครับ ออกมาตัวใดก็เอาตัวนั้นแต่ว่ามันฮอดรอบมันนะฮอดรอบเอาผ้าก็เอาผ้า
อืม
ครับ
ฮอดรอบนั่งเอาผมก็นั่งเอา
ครับ
มันออกจากผ้ามาเนาะผมอยากสิว่าจั่งใด
ฮะ
ออกตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะ ครับ
มันตรงกันกับหม่องอื่นก็บ่ฮู้แล้วเนาะก็
ครับ ผมก็บ่รู้จักแล้ว
สิว่าเราเอามาจากผู้ใดมันก็บ่แม่นหรอกมันก็
ครับผมก็ลงวันที่เก้าเนาะลงรุ่นหมู่ดิ
มันก็มีโอกาสตรงกันได้เบิดนั่นล่ะเลขเนาะ
แนวผมบ่ได้นั่งเอาเนาะผมเอาผ้าพันเอาเลยนะ
ครับ
ครับ
เปิดออกมามันออกตัวใดผมก็เอาตัวนั้นเลยนั่นล่ะมีเท่านั้นนะครับ
มีเท่านี้
ครับผมฝันดีครับก่อนสิลงเสียกนั่นล่ะ
ครับ
อืมฝันสี่มื้อซ้อนเลยนะ
ฝันซีขึ้นซ้อน
โอ้ผม ครับจัง
กับเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ครับบัด
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วได้เลขแล้วก็มาฝันซ้ำอีก
บัดนี้บ่ถ้ามาเอาเลขแล้วอันก็ฝันดีบัดนี้มันก็มาเปลี่ยนเมียผมฝันบัด
อืม
ผมก็ฝันแต่ที่แรกพู้นล่ะแต่ก่อนสิเอาเลขพู้นล่ะ
เอาถ้าหาพี่น้องเพิ่นถามบ้านเลขที่เด้เพิ่นก็สิ
อืม
หนึ่งเจ็ดบ่ครับ
17ครับอันนี้
สิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบ้านเลขที่
บ่ได้เขียนให้
บ่
สิบเจ็ด
เด้ออันนี้
เขียนให้แล้ว
บ่ได้เขียนให้
อ่ะให้พี่น้องจำเอาสิบเจ็ดบ้านเลขที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ เพิ่นว่ามาบุญเรือนมาเบิดบ้านนึ่งข้าวนำก็บ่ทันเพิ่นว่า
อืม
อืม
มันเป็นแบบใดอีกเนาะผมว่า
อ๋อ ครับ
ก็ได้ถือคนก็สิมาเต็มบ้านแล้วว่าถึงงวดนี้
ครับ
ครับ
เนาะ
อืมแต่มันออกอายุเลาเด้ว่าหั้น
ครับ
เลาได้46เด้ว่าหั้นอายุเลา64ปี
อืม
อ๋อ
เขาเจ้าก็ถูกเลาก็บอกอายุเลา
ครับ
อืม
สำหรับงวดนี้อาจารย์ก็มักก็คือสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็เก้าสองศูนย์นั่นบ่ครับ
ครับ920ผมมัก
อ่าโอเคนะครับผมสำหรับแนวทางของ
ครับบ่หลายตัวดอกครับ
อาจารย์ล้ำนะครับ เนาะทำพิธีเด็กเชือก
แล้วก็บ่ก็บ่เปลี่ยนนะครับ เอาตัวเดียวก็ได้
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
ครับ
โอเค เก้าสองศูนย์
ใกล้ใกล้มือแล้ว
ครับ
กับสี่เก้าเก้าสี่นะครับตอนนี้เด้อพี่น้อง
ครับมีเท่านั้น ครับ
สำหรับเลขเชือกอาจารย์ล้ำนะครับผม นี่เป็นงวดที่สามพี่น้องก็ไปพิเคราะห์พิจารณากันนะครับ
ครับ
เก้าสองศูนย์แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ตัวนี้คือตัวเน้นตัวชอบมันมาครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผมอ่ะตอนนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ล้ำอะไรครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ ขอให้เฮงปังๆเลยครับเด้อเงินทองไหลมาเทมาเลยครับนะอ่า
สวัสดีครับ
ตัวนี้
ผมก็บอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวสาม
ครับ แต่ว่าบัดนี้
ที่เรียกได้ยังวะ
พ่อนั่นได้ไปเฮ็ดมาแล้วนะครับพ่อลำแกเอ่อท่านได้ไปทำมาแล้ว
อันนี้ผมได้เก้าอย่างสี่เก้าสองศูนย์สี่เก้าสองศูนย์
นะครับ อ๋อคือได้ซีโตวครับ
ได้สี่ตัวงวดก้อนก็ได้สี่ตัว
ครับ โอ้
งวดก้อนก็ได้สี่ตัวเด้
ครับ
มันตัวใดของงวดก่อน
งวดก่อนน่ะเก้า
หนึ่ง
หนึ่งสามแปด
สามแปด
เสื้อผู้หญิงที่อายุ 41 ปีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แมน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 ครับแมน
อ๋อเสื้อนี้แล้วเขาก็จะให้ประมาณกี่งวดครับ
เพิ่นให้เจ็ดงวดครับ
เจ็ด
อืมแต่ว่างวดนี้เมียผมฝันว่าเขามาทำบุญเต็มเฮียนเลย
โอ้
นี่ล่ะเรียกตัวนี้ล่ะ
ก่อนที่พ่อไปเอาเชือกตัวนี้มา
ครับ นี่แหละเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ครับ อ๋อทำที่นี่เลยเหมือนเดิม
ครับบ่แต่เฮ็ดแล้วแล้วเมียผมฝันว่าคนมาเฮ็ดบุญเฮียนมากินข้าวอยู่เฮียนหนึ่งข้าวนำกับท่านผมว่า
ครับ อู
คนเต็มเฮียนเล้ย
ครับ หลังจากทำพิธีแล้ว
ครับ
อืม เอ้าเดี๋ยว
อาจารย์ล้ำเชือกผูกคอ
ครับ
เลขเชือก เลขเชือก
เด็ก
ครับ
อะอะไรนะเชือก
เราผูกอยู่มัน
เลขเชือกว่ามันเชือกผูกคอ
เรียกเชือกว่ะ
ก่อนที่อาจารย์สิทำพิธีอาจารย์ฝันว่าจังไดคะ
ก่อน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 ผมสิลงนี่ผมฝันอยู่
เที่ยว
สี่มื้อซ้อน
ครับ
ตัวนี้
ได้แต่เมียเด็กน้อย
เนี่ยเด็กน้อยอีกแล้ว
นี่บ่เอาปานใดก็ยังพ่อแม่เขาเจ้าอยู่มาให้
มันว่ามันจะมีเด็กมีหนึ่งบ่ล่ะเมียเด็กหน่อย
ก็เลยเอา จักแล้วบาดนี้ผมก็ได้กวาดเอาทั้งสี่มื้อล่ะ
ครับ
มื้อละคนละคน
โอ
ฝัน้
อยู่แท้ตัวสี่ตัวนี่
บาดนี้ผมก็เลยมาเอาเสียกบาดนี้ก็ได้เลขตัวนี้บัดเมียผมก็ฝันว่า เขามาหุงข้าวหุงน้ำกินอยู่บ้านเต็มเรือนเลย
อืม
ครับ
บ้านเลขที่มันก็17เนาะ
งวด
ก็มีเท่านั้น
อืม
งวดที่แล้วอาจารย์ก็เอาเสียกเส้นเดียวกันนี่บอกครับ
เท่นี้บ่ครับก็เช่นนี้แหละครับ
แค่นี้แค่นี้
ผมก็ฝันว่าได้ผู้หญิงเด็กหน่อยไอ้แต่ว่าได้ผู้เดียว ฝันมือเดียว
ครับ
อันนี้ฝันสี่มือก็สี่คนสี่คนนะคนละมือนะฝัน
โอ้ เปลี่ยนกันเลย
ฝันแบบเดียวๆกันเลย
เปลี่ยนกันนอนเลยสี่มือมือแล้วคนรอคนเลย
เออว่าบ่ ว่าบ่เอาบัดนี้แม่มันก็อยู่หลังมาสูงไงก็เลยกอดข้อไป
เอาวันนี้เขามาอยากมาอยู่น้ำบ่
นั่นล่ะ อืมสี่มือเลยเด้
ครับ
งวดงวดแรกนี่ฝันจังใดก็ครับ
นั่นล่ะ
ได้เราได้ตัวเลขตัวใดก็
ก็
ก็ผู้หญิงจะมาอยู่ด้วยเหมือนกัน
คือกันฝันลักษณะเดียวกัน
ครับฝันคือกัน แต่ว่าได้ผู้เดียว
ใช่
ได้ผู้เดียว
ได้คนเดียว
เด็กหน่อยมาผมก็กอดข้อเลยมันว่าผมเฒ่าปานนี้ผมว่า เอาไปเลยไปเลยผมว่าอยู่เอาน่ะนะ
อืม
ก็ได้เก้าหนึ่งเห็นบ่
เก้าหนึ่งตรงๆเลย
มันก็ได้ออกเก้าหนึ่งอืมแม่น
ครับวันนี้ก็เอาเสียกเส้นเก้าเฮ็ดอีกเนาะ
ครับก็เสียกสินเก้าครับ
แล้วก็ไปฝัน
เออมันก็ได้เก้าเก้าหยังวะเก้าสี่เก้าสี่สองศูนย์นี่เนาะ
ตัวเดียวเลยบ่ครับผม
สี่เก้าสองศูนย์
อู้
เนาะเดี๋ยว
ได้สี่ตัวคือเก่า
เด็กดังอีกแล้ว
เออสี่เก้าสองศูนย์นั่นแหละ
อ่ายกมือบอกครับ
ได้ตัวเก่ายังว่าผมว่าหวยคือได้ตัวนี้วะ
ครับ สี่สี่เก้าแล้วก็สองศูนย์
ครับ
นะครับ
ถ้าเมียผมฝันนี่โอ้ยฝันไปแต่ถือเลขคักเลยมากินข้าวจั่งใดปานทำบุญวะเต็มเรือนเลย
หลังจากทำพิธีเสร็จบ่ครับหรือจังไดครับ
ครับแม่นแม่นแม่นก่อนสิลงเสียนี่ผมฝันนี่สี่มื้อฝันซ้อนเลยนะสี่มื้อซ้อนเลย
ก็ฝันแบบเรื่องเรื่องราวเดียวกันเบิดเลย
ฝันแบบ อืมฝันแบบว่าผู้เฒ่า เอาเด็กน้อยเอา
ตัวใดก็
สี่เก้าสองศูนย์
เด็กน้อยเพราะ 15 16 นี่ล่ะมาให้
ครับ
ผมก็ว่าเฒ่าบัดนี้บ่เอาดอกเอามาแล้วมาแล้วมาอยู่หลังให้
เลขสี่ตัว เอาเอาบ่
สี่มื้อเลยเดะ
เขียนเต็มเต็มๆไปก่อนเนาะ
ครับ
สี่เก้าสองศูนย์
ครับ 4920
เชือกเส้นนี้เป็นเชือกผู้หญิงหรือเชือกผู้ชายครับ
เสียผู้หญิงครับ
เชือกผู้หญิง
เสียผู้หญิง 41ปี
เอาไปไปไป
ผู้ที่เพิ่น
ครับ ผู้เพิ่นผูกคอนี่
ผู้เพิ่นผูกเนี่ยนะอายุเพิ่นสี่สิบเอ็ด
ครับนี่ ครับ41ปี
อืม
ตอนนี้งวดที่สามครับ
อันนี้เป็นงวดที่สามแล้ว
ครับงวดแรกก็ถูกงวดสองก็ถูกนี่งวดสามครับ
งวดแรกถือตัวใดครับ
ก็92นี่
เก้าสอง
ครับ
งวดที่สอง
ก็
เก้าหนึ่ง
ครับ นี่งวดที่สาม
นี่งวดที่สามอีก
โอ้อันนี้งวดที่สาม
นี่ได้ ครับนี่ได้เลขเท่านี้ล่ะ
มีมีเลขอยู่สี่ตัวนี่
ครับมีสี่ตัวคือเก่างวดก่อนก็สี่ตัว
ถ้าแม่นจับสามตัวนี่จับตัวไหนครับผมอาจารย์
ผมจักสิว่าจั่งใดว่าผมผมผมก็มัก นี่แหล้ว ผมมัก920เลยแหล้ว
โอ้เก้าสองศูนย์เลย
อืม
โอ้เพิ่นมักเลขตัวเก่าตัวนี้
ผมมัก
อืม
เก้าสองศูนย์
อ่ะเดี๋ยวสิ
เนี่ยผมมัก 920 คันเอาสามตัวนั่น
เขียนให้เบิ่งสี่ตัวก่อนเนาะ
เอาตะ
คัน
ตอนนี้
เออ
เอาสองตัวนี่ผมมัก 94
อาจารย์เราว่า
อ๋อเอา
อืมอ่าสองอ่ะ
สองตัวน่ะ
เขียนเลยครับ
เก้า
อืม
เก้าสองศูนย์เลยบ่
สองศูนย์สามตัวเนาะอาอาจารย์ลำที่อาจารย์รันชอบนะครับ
เออ 920 เลย ผมมัก สามตัว
จับใส่
มานี่สองตัวผมมัก94
เก้า
สองสอง
49
สอง
ศูนย์
ศูนย์แล้วก็สองตัวอันใดก็อาจารย์ว่า
เนี่ย9449นะครับ
อ่า
อืม
เอาสี่เก้าเนาะ
ครับ แต่ว่าผมว่าเขาเลยเป็นอย่างผมฝันนี่ผมว่าเขาเลยล่ะ
ครับ
บาดเมียผมยังฝันดีอีกคนมาเต็มเรือนเต็มซานหุงข้าวก็นำกับท่านเพิ่นว่า
อืม
ว่ามันแบบใดอีกน้อผมว่า
ครับ
อีเฒ่านี่ฝันแม่นบ่น้อผมว่า
บ้านเลขที่นะครับ ผมบ้านเลขที่ที่
17 ครับ
ฮะ
17
สิบเจ็ด
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
ครับ
บ่มันสิหลายโตเอาเลขเสือกนี่มั่นแน่นอนเลย
มันสิหลายตัว
เออเอาเอาซ้ำนี่แหละ
อืม
แน่นอนที่สุด
เดี๋ยวให้ให้อาจารย์ถือให้เนี่ยเขียนเขียนแล้ว
ครับแต่ว่าผมมั่นใจเด้ครับ
โชว์ให้ FC เบิ่ง
เอา
ครับนี่ผมมั่นใจแรงเลข
นี่ครับเลขเสือก นี่นี่นี่
อืมผมมั่นใจแรงเพราะมันได้
อืม
ถ้าจะตัด
ออกกับผ้าเลยนะ มันก็ออกมาสี่ตัวคือเก่าน่ะ
ถ้าจะ
ครับ
นี่ล่ะ.